ยิ้มไว้ภาพจะออกมาสวย
พร้อมรับความสุขหรือยัง
<laughs> เปิดไว้เลยใช่ไหมคะ
ผมก็คุยกับกล้องไปคุยเล่นๆไป
พี่นพ
ฮะ
เห็นพี่นพหรือเปล่านะอย่างเงี้ย น่าจะเห็น พี่นพช่วยหนูมาทำอะไร
ดูเขาจะมีความสุขมากกว่าคนถ่าย
<laughs>
ชื่ออะไรนะครับ
แปมค่ะ
แปมเดี๋ยวพาน้องแปมขึ้น
ต้องหันไปหาคุณครู
เข้าไว้
<laughs> ยิ้มเข้าไว้ <laughs>
ข้างบนยิ้มไว้
ถ้าหนูมีน้ำตาไม่ต้องตกใจ <laughs>
เรื่อง เสียงไม่ดังนิดนึง
ค่ะ
พอสูงได้ที่พี่จะเบาเครื่องลง
ได้ค่ะ
เอามือไว้ข้างหน้าก็ได้พอมันลอยเข้ามือไว้ข้างหลัง
มือไว้ข้างหลังกัน
พี่นพบอกว่าเดี๋ยวรอลอยแล้วไว้ข้างหน้า
มือ
ลอยไว้ข้างหลังได้ไว้ข้างหน้า
เฮ้ยลอยแล้วค่อยไว้ข้างหลัง
แล้วเราต้องวิ่งน้องพยายามวิ่งโน้มตัว
โอเค วิ่งโน้มตัว
ถือกล้องให้ดีๆ
<laughs>
ยิ้มเข้าไว้ขาต้องวิ่ง
ค่ะ วิ่งขาชิดด้วย แน่นๆนะคะ อุ้ยนี่มาสะเทือนถึงกันเลยนะเนี่ย ข้างหน้ากับข้างหลัง เอ้ย ข้างหลังมาสะเทือนถึงข้างหน้า
วิ่งนะต้องวิ่งนะ ไม่ใช่อะไรดิ
ฮะ <laughs>
พยายามวิ่งลากพี่ไป
ต้องโน้มไปข้างหน้านะ
เห็นเสาไฟฟ้านู้นไหม เราวิ่งไปหาเสาตรงนั้น
วิ่งตรงๆเลยนะคะ
ประมาณแนวนั้น
<laughs> วิ่งวิ่ง
วิ่งขาลากวิ่งขาชิด
<laughs> Keep running เลย <laughs> โอเค
Keep running, keep running. Also in air, keep running.
วิ่งไม่ออกก็ ลากพี่ไป
Don't sit.
โอเค
เรื่อยๆวิ่งไม่ออกก็ลากไปลากไปลากไป
Don't sit.
ค่ะ
วิ่งจนมันลอย
ค่ะ เราจะไม่สะดุดกันเองใช่ไหมคะ
ไม่วิ่งขาชิดต้องวิ่งขาชิด พี่บอกเครื่องก่อนนะครับ
ค่ะ
พร้อม
พร้อมค่ะ
เราจะพาท่านขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ
<laughs>
ขอให้มีความสุขกับไฟล์นี้
ค่ะ <laughs>
เตรียมตัว เดินเช็คเดินก่อนเดิน
เดินเดิน
เดินจนมันตึง เดินพอหยุด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววิ่งนะ
ค่ะ
วิ่งขาชิดนะเดี๋ยวก่อน
<laughs>
กล้องถือดีๆ
ต้องดูดีๆ
วิ่งขาชิด1 2 3ไป มีอะไรพูดถึงกล้องได้เลย
สนุกจังเลย <laughs> โอ้ยตื่นเต้นค่ะ
ถ่ายรูปให้น้องนกถ่ายได้
สนุก
รถผ่านแม่น้ำบางปะกง
อ๋อ
ตัวเมืองชลบุรี
ค่ะ
ถ้าท้องฟ้าเคลียร์จะเห็นกรุงเทพเลย
โอ้
อันนี้เขาสามมุก
อ๋อ
เกาะสีชัง ศรีราชา นู่นศรีราชามีตึกเยอะนู่น
ค่ะ เหมือนจะเห็นไทยออยป่ะคะ
ตรงนี้เกาะคนเยอะ
มีไทยออยไหม
เลยตึกนู้นไปอีกไทยออย
อ๋อ
จากไทยออยด้วย
รู้จักค่ะ
เราทำงานอยู่หรือว่ามา
เคยมา support ไทยออยค่ะ
เดี๋ยวอยู่นู่น
อ๋อ
แต่แล้วใส่แบบสูงขึ้นไปนะ
ใช่
ต้อง
เอาเลย โอ้ นี่คืออะไร โอ้
สวยถือต้องดีต้องเอียงแล้ว
ต้องเอียงต้องเอียง
ต้องเอียงแล้ว
โอ้
ถือต้องดี เดี๋ยวโทรมานี่แล้ว ต้องมาดีเลย
โอ๊ยน้ำตาจะไหลน้ำตาไหลนิดนึง
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัว
ดีมากดีมาก
สนุกค่ะ
ท้องฟ้าไม่
โอ้โห เฮ้ยเอาอีกแล้ว ไม่ทันตั้งตัว
ทิ้งว่างตัว
หนูว่าหนูจะเมาก็ตรงนี้นี่แหละ
ก็ไม่ดี
ถือเขาดีๆ จะลงแล้วใช่ไหม
เตรียมวิ่ง
วิ่ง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 
เตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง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 ถือก็ดี
โอ๊ยน้ำตาไหล โอ้โห
ขาแข้งอ่อนเลยเหรอ
มันลงมานั่งพอดี
ไปวิ่งไม่ได้ให้มันนั่ง
มันลงมาพอดี